มึงคอยดูนะ
ทำไมอ่ะ
สองรถเนี้ย
เออ
ไม่ได้กินนะ โอ้เฮ้ย ส่งเสียงด้วยเนี่ย
พาเจไรเหรอ
เอาไว้เพื่อไม่ได้ทุกวันนี้กู เวลาได้ขนมมากูเอาส่งเพื่อนกู
เออให้เพื่อนไปแล้ว
เพื่อนปีพัด
ให้ไปแล้ว ของกูที่ให้ไปอ่ะ ของมึงก็อยู่ครบเลย
เดี๋ยวนี้ไปแบ่งกันเว้ยทุกคน เดี๋ยวนี้กินพร้อมกันเลยคอยเติ้ลกินให้หมดเลย
ไม่ถามกูเลย
เอ๋อันนี้เอาไว้กินนะจ๊ะตอนนนขับรถตอนที่เดินทางนะจ๊ะอันนี้กินได้จ้ะ เอาอันนี้ไหมเอาอันนี้ไม่ได้ไม่เอาวะโอเค
ดำดง
นี่จ้ะ
เราลองหันหน้ามาคุยกันไหมจะได้คุยกันรู้เรื่องนะ
ได้เลย
เติ้ล
แต่ว่า
มาเจ้าค่ะ
สวยไหมเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ย
เอ้าโหหน้าตาอย่างกับดารา
จริงเหรอ
สวยมากสเปคพระองค์เลยตาโตโต
เหมือนดาราเหรอ
ตาโตโตแก้มยุยยุยเหนียงหน่อยหน่อยพูดจาน่ารักน่ารักน่ารักเลยถ้าเกิดพระองค์จะจีบไม่ยากเวลาเขาไลฟ์สดก็เข้าไปแซวเขา เข้าไปแซวเขา แล้วก็เข้าไปซื้อของของเขาด้วย แหน่มาก
กูซื้อกูหลายอย่างตอนกูเป็นแม่ค้าขายหลายอย่าง
จริงเหรอ จะบอกนะว่าของที่มึงขายก็เอามาจากคนดูเนี่ย
เก่ง
ไม่ลงทุนเลยมึงเนี่ย
ลองหันหน้ามาคุยกันซิดำดง
ได้จ้ะ หันไม่ดีกว่าหรือว่าไม่หันไม่ดีกว่า หันไม่ดีกว่าไหมหันไม่ เอาดีกว่าเนี่ย ทำแบบเนี้ยหันมาแบบเนี้ย
คุยใคร
ดีกว่าหรือว่าไม่หันดีกว่าหันไม่
สวยสวย หน้าตาดีเลยสวย
สวยแน่เหรอ
สวยเลย
เห็นแวบๆนี่ไม่ใช่เลยนะ
สวย
หันดีกว่าหรือว่าไม่หันดีกว่า
สวยไอ้วังเห็น
หลอกปะเนี่ย
ปึ๊บปั๊บปึ๊บ
ต้องเห็นเต็มเต็มหน้าเห็นนิดเดียวไม่สวยต้องเห็นเต็มเต็มหน้า
หันมาเต็มๆเลยได้ไหม
ปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
เฮ้ย ไอ้ตัน เฮ้ยรอด้วย
ไม่ได้ไม่รอด
เดี๋ยวไม่เอาไม่ไปโอ๊ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ๊ย
ไม่ได้ โอ้เจ็บเจ็บว่ะ
โอ๊ยปล่อย
ไอ้มานี่มา
ดำดง
โอ้โห
ทำอะไรเนี่ย
เกาะไม่ปล่อยเลยครับ
ไม่ได้อยู่ตัวนี้
ทำอะไร
ไอ้เดี๋ยว
เฮ้ยปล่อยฉันดำดงอย่ามาทำแบบนี้ฉันไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบเลย
ปล่อยฉัน
โอ้โห
โอ้ย
เอาไปเปิดดิจ้ะ
ดำดง
โอ้ยติดเป็นปลิงเลยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ
ไปไหนขอไปด้วย
อ๋อเจ็บ
ย้อนกลับมาทางด้าน